สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาปอสนุกเกอร์ครับนี่อยู่โคกระเหยนี่เองครับทุกคนเดี๋ยวมาเยี่ยมกันหน่อยครับนี่นายเจ้าของโต๊ะเฮียอันนี้เองเดี๋ยววันนี้มารับแขกหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมากระซวกให้ไส้แตกเลยจ้าวันนี้นี่ครับมีปงมีป้ายมาติดแล้วครับโอ้โหเอามาถึงก็เก็บโต๊ะเลยนี่เอาผ้าออกนี่กฎกติกานี่นะครับห้ามเล่นการพนันนะครับเด็กอายุสิบแปดปีก็ห้ามเข้านะครับผมแล้วก็ห้ามทะเลาะวิวาทด้วยนะจ๊ะได้เสียก็ห้ามทะเลาะวิวาทนะจ๊ะนี่เดี๋ยววันนี้จะมากระซวกเจ้าของโต๊ะหนักๆเลยครับเพราะว่าผมรวมหัวกับช่างฟิวมาครับว่าจะมากระซวกแกครับเดี๋ยวตอนแรกก็ขอให้แกต่อให้หน่อยนิดหน่อยต่อให้หน่อยต่อให้หน่อยไม่ขอต่อเยอะครับขอแค่คืบเดียวครับนี่แค่คืบเดียวต่อนิดหน่อยนะคืบเดียวครับเดี๋ยวเปิด เอ บี ให้นี่เปิด เอ บี ให้นายอันครับนี่เอา <laughs> เอาเฮียเฮียอันแทงครับฟิวเอาไม่เข้าครับโอ้โหนายอันก็ไม่เอาครับตอนนี้เอาเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผมนี่คืบหนึ่งครับต่อให้ผมเอาจนได้นะครับคืบเดียวครับต่อให้ผมต้องต่อแบบนี้ไม่งั้นไม่เล่นด้วยครับเจ้าของโต๊ะนี้แม่นจัด <laughs> ไม่เอาครับไม่เล่นไม่เล่นอ่าหวานหมูหวานหมูดู <laughs> ถูกใจถูกใจเออตบโต๊ะไปทีนึงนี่ครับทุกคนคืบไปเลยครับคืบยังไงก็ได้ครับไปทางไหนก็ได้ครับคืบเดียวคืบเดียวเอาจะเอาให้หนักๆครับหนักๆอื้อหือไม่เอาอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเอานี่ครับเฮียอันครับมาไม่เอาครับทุกคนเพราะว่า <laughs> วันนี้ยังไงก็ต้องได้กินเจ้าของโต๊ะครับเพราะว่าเจ้าของโต๊ะรู้สึกเสี้ยนไงเราก็เลยต้องมาหาเขาหน่อยให้เขารับแขกเราหน่อยครับนี่รับแขกแบบนี้เลยครับไม่รู้ว่าขี้โกงหรือไม่ขี้โกงก็ไม่รู้ครับแต่ผมนี่สู้สุดใจครับโอ้โหไม่รู้ว่าเราหรือเขาจะไส้แตกก็ไม่รู้นะครับทุกคนโอ้โหไม่เอาครับเอาทีละลูกทีละลูกครับน่าจะกลัวผมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ครับผมก็ใช้โควต้าให้ครบเลยครับผมก็คืบได้ตรงไหนก็คืบเอาเลยครับจะคิดวางสนุกผมนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าคืบหนึ่งนี้มันก็ไม่มีสนุกแล้วครับทุกคนอ่ะเนี่ยว่ายังไงวันนี้ให้มารับแขกโดยตรงนะจ๊ะ <laughs> เจ้าของโต๊ะนี้ถึงกับพูดไม่ออกเลยวะเอี่ยงของมูมันวะเล่นเอี่ยงของพวกมึงเนี่ยไม่เคยเห็นกติกานี้มาก่อน <laughs> ไม่รู้ครับผมก็ต้องยังไงก็ได้ครับให้เราได้เปรียบที่สุดเราก็ถือว่าโอเคครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแกจะเล่นงานเราหลายลูกแล้วนะครับทุกคนผมก็ไม่ได้นับครับทุกคนก็นับเอานะครับว่ากี่แต้มแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับทุกคนโอ้โหดูดิแม่นเกินใครจะไปเล่นด้วยวะถ้าไม่ต่อให้นี่แบบแกกระซวกผมแน่นอนเลยนะดูครับดูเหลี่ยมดูลายเขาโอ้โหเขาอยู่โต๊ะทุกวันเขาแม่นอยู่แล้วทุกคนอย่าไปเสียวแต่เราก็มีข้อได้เปรียบครับดูครับนี่จับตรงไหนได้ก็คืบเอาตรงนั้นเลยครับเอา <laughs> แต่ผมไม่แม่นนะครับผมกะโกงเอาอย่างเดียวครับตรงไหนโกงได้ก็จะโกงเอาครับ <laughs> อันนี้ไม่ดราม่านะครับทุกคน อื้อหือขนาดโกงเขายังยังไม่ได้ครับทุกคน <laughs> ดูสิครับดูเขากระชากไส้ผมดูดหมดแล้วมั้งเนี่ย เปิด เอ บี ให้ด้วย ไม่เอาอะไรเลยฟิวแทงให้มันลงหน่อยสิโอ้ยจ่อแล้วนะจ่อแล้วฟิวเอ้ยสู้เขาสู้เขา คือมาเนาะมือนี้เนาะ มาหลอกกินเงินเขาบ่แม่นถือเขากระซวกขี้แตกกระบาลบ่แม่นเด้นี่ครับ แกก้มปุ๊บลงครับก้มลงก้มลงโอ้โหเรายังไม่ได้แทงเลยครับ แบบนี้แย่เลยครับแบบนี้แย่เลยแย่เลยไม่ได้ละไม่ได้ละแบบนี้ เราต้องเอาเขาหน่อยสิ ฟิวเอ้ย นี่เอาคืออีกแล้วครับทุกคน ไม่ต้องพูดมาก อ่า นี่ครับกันไปกันไป ตรงนี้เฮียอันว่ายังไงครับ ไม่เอาครับกันไปลูกนึงครับ นี่ก็มาเล่นสนุกสนุกครับฮา <laughs> แต่ก็ขอให้ต่อให้หน่อยไม่งั้นเล่นไม่ได้ครับ คนละเวทกันเลยคนละเวทกัน <laughs> ผมก็ไม่ได้เข้าโต๊ะนานแล้วนะครับวันนี้เข้ามาก็มาเยี่ยมแกนะครับ โอ้โหแต่ละลูก มีแต่ รุนแรงทั้งนั้นเหลี่ยมเขากำลังมาเนาะทุกคน นี่ เป็นยังไงเป็นยังไงเอาเฮีย โอ้โหโดนแล้วแบบนี้โดนแล้วแทงก็ไม่ลงครับไม่ลงแล้วน่าจะกลัวครับน่าจะกลัวครับฟิวกระซวกแกหน่อยฟิวเอ้ย ฟิวเอ้ยเอาหน่อยครับไม่เอาครับทุกคน ไม่ได้เลยครับแบบนี้ เอาเฮีย ยังไงครับโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนไม่เอาอะไรเลยอ้าวจ่อแล้วครับจ่อแล้ว คืบเลยนี่แหละจอจอแบบนี้แหละ แซมชอบ มันจะไปเหลืออะไรจอๆแบบนี้มันไม่เหลือแน่นอน ดูนี่ครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะเรียบร้อยกันไปทีนึงครับกันไปทีนึง อือ <laughs> นี่ครับ เล่นกันนานนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะแม่นกันครับดูครับโอ้โหไม่เอาอะไรเลยครับ เอาเงี้ย โอ้โหแม่นขนาดนี้ วันนี้เรามาเลิกน่าจะไม่ค่อยดีครับ เขากินเราหลายเม็ดแล้วครับเรายังได้เขาไม่กี่เม็ดเองครับ <laughs> ดูครับโอ้โหฟิวเอ้ยจัดแบบนี้ต้องแบบนี้หวานๆดูครับโอ้โหยิงเข้า <laughs> ยิงเข้าแล้วดีใจเลยครับเอาคืบเอาคืบเอาลูกพี่คืบเอา นี่เอายิงเลยยิงเลย ได้ลูกหนึ่งแล้วก็ยังดีเว้ยถือว่าไม่เสียให้แกเยอะ <laughs> นี่ครับโอ้ยจ่อครับจ่อครับทุกคน จ่อแล้ววะโอ้โหไม่เอาครับทุกคน เหลืออีกสี่ลูกสุดท้ายครับ แซมว่ายังไงครับแซมก็ไม่เอาครับทุกคนอืม เอาแต่เฮียอันแกเอาครับโอ้โหมาตรฐานดูครับเราน่าจะหน้าหงอยกลับบ้านแน่นอนเลยครับแบบนี้มัน ไม่ได้โอ้โหเปลี่ยนไปทีนึงโอ้ยเฮียอันแกยัง แบบเห็นอกเห็นใจแล้วครับก็ยังแทงปงแทงเปลี่ยนให้ครับเอา โอ้โหเหลี่ยมเริ่มมาครับเกมเริ่มจบเหลี่ยมเริ่มมาเริ่มมาแล้วครับทุกคนเหลี่ยมผมมาแล้ว <laughs> อ่าเหลือสองลูกสุดท้ายครับเป็นยังไงครับ อือ เรียบร้อยเรียบร้อยหวาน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  น่าซีดไหมล่ะจ๊ะน่าซีดไหมจ๊ะ นี่อ่ะอีกอดัมครับสุดท้ายครับทุกคน แฟนสวยเรียบร้อยครับขาวลงไปด้วย